ฉบับแรกของในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะเป็นพระปรางสามยอดจังหวัดลพบุรีนะคะแบงค์ห้าร้อยแบบสิบเอ็ดค่ะแบบสิบเอ็ดแบบสิบสองแบบสิบสามอ่าอันนี้จะเป็นธนบัตร ที่ระลึก ปีกาญจนาภิเษกนะคะธนบัตรชนิดราคาห้าร้อยบาทที่ระลึกที่ระลึกกาญจนา นะคะแล้วก็จะมีธนบัตรอันนี้แบบสิบสาม อันนี้ก็ยังที่ระลึกกาญจนา ค่ะ อันนี้ยังเป็นจัมโบ้อยู่ค่ะเป็นใหญ่อยู่นะคะ อันนี้ก็จะที่ระลึกกาญจนาที่ระลึกกาญจนาพี่ป้านันมีพิเศษอ๋อศูนย์เอกอไก่ค่ะหมวดต้นนะคะ เอ๊ะไม่ใช่สิอันนี้ มี อันนี้ก็ เก้า เอ เก้า เอ อ๋อเลขรันเหรอ ห้าห้าก็ไม่ใช่ หมวดเก้าไม่ใช่ค่ะเขาหมวดเขาเก้าอยู่แล้วเป็นที่ระลึก อ๋ออยู่นี่เจอแล้ว ศูนย์ เอ พอพานค่ะทุกคน เป็นธนบัตรที่ระลึกนะคะแต่เป็นหมวดเสริมค่ะหมวดเสริมศูนย์นะคะเลขศูนย์หมวดต้นเลยอะค่ะศูนย์ เอ ศูนย์พอพานค่ะศูนย์พอพานศูนย์ S ค่ะพอพาน S S พอพานเป็นหมวดเสริมนะคะธนบัตรชนิดราคาห้าร้อยบาท แล้วก็จะมี เอ๊ะป้านาไม่ได้หยิบมามีห้าร้อยราชินีห้าร้อย หลายรุ่นอยู่นะคะเดี๋ยวเอามาให้ดูต่อกัน จะเป็นพระ ฉายาสาธิสลักษณ์นะคะสมเด็จพระราชินี อ่าห้าร้อยพระราชินีนะคะอันนี้ป้านาให้ดูนะคะคือเป็นทุกรุ่นแหละค่ะที่รุ่นที่มีฟอยล์อ่ะ ฟอยล์เขาจะขยับเคลื่อนเคลื่อนไปเรื่อยๆเห็นไหมคะฟอยล์เขาจะไม่อยู่ไม่ไม่เท่ากันเห็นไหมคะเนี่ย ฟอยล์เห็นไหมคะเขาจะเลื่อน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 อันนี้จะห่าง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 ค่ะ แล้วก็อันนี้คือให้ดูเฉยไม่ได้ว่าอะไรพิเศษนะคะ อย่างมือพระหัตถ์อะค่ะนะคะอันนี้จะอยู่ตรงฟอยล์พอดีเลยนะคะ อยู่ ฟอยล์เขาจะคาดเลยนะคะอ่ะเลื่อนมาอีก ไหนก่อนอ่ะอันนี้ก่อน เลื่อนมาอีกอันนี้ก็จะเป็นอยู่แบบชิดพอดี ชิดฟอยล์ค่ะชิดฟอยล์อ่ะมาเลื่อนมาอันนี้อีกนะคะก็จะห่างฟอยล์อันนี้ให้ดูเฉยๆนะคะไม่ได้มีไม่ได้มีอะไรพิเศษค่ะปกติค่ะ เป็นถือว่าเป็นธนบัตรปกติแต่มีแบบให้ดูให้ลูกเล่นสนุกสนานน่ะนะคะเราก็หยิบมาแล้วเราก็มาดูเฮ้ยมีอย่างนี้ด้วยเหรอเฮ้ยไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยก็นะคะก็แยกกันไป ค่ะก็เป็นที่เล่นสนุกสนานกันไปแต่ไม่ไม่ได้มีราคาอะไรเป็นพิเศษนะคะปกติค่ะ คือเป็นปกตินะคะอันนี้เห็นไหมคะฟอยล์อยู่ตรงนี้เลยอันนี้ก็จะชิดปลายอันนี้ก็จะห่างออกมาค่ะประมาณนี้ให้ดู นะคะเดี๋ยวเผื่อบางท่านไปเจอจะคิดว่าหุยของฉันพิเศษหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะปกติค่ะปกติ เหมือนกันราคาเป็นคือเป็นปกติทุกทุกอย่างอะค่ะไม่มีอะไรพิเศษนะคะอันนี้จะเป็นพิเศษห้าร้อยราชินีและที่ระลึกอะค่ะอันนี้ก็จะเป็นพิเศษค่ะกาญจนาที่ระลึก แล้วก็จะมีอันนี้แบงค์พันขืนเขียว พันพปล เนี่ยค่ะ อย่างเงี้ยค่ะนะคะใครชอบใครก็เก็บนะคะชอบใครชอบมัน ใช่ไหมคะอันนี้เป็นปกติเลยเรื่องเรื่องการชอบนะคะไม่ว่ากันแล้วแต่ใครจะชอบแบบไหนเนาะก็เก็บกันไปนะคะเราชอบเราก็มีความสุขที่เราได้เก็บอย่างนะคะก็อยู่ที่กระแสความนิยมนิยมใครนิยมมันน่าเก็บนะคะแบบอ่าแต่รุ่นนี้ส่วนมากตอนนี้ยังไม่เป็นราคานะคะราคาจะอยู่ที่หน้าแบงก์ยังกด เอ ที เอ็ม ยังมีปนออกมาอยู่ เพราะ แบงค์ที่รุ่นที่มีฟอยล์อ่ะก็จะมีประมาณนี้ค่ะแต่ถ้าเป็นรุ่นที่ไม่มีฟอยล์อ่ะกดไม่ออกแน่นอนถ้าอย่างเงี้ยไม่มีแน่นอนเพราะเขาไม่มีฟอยล์ไงคะถ้ารุ่นเนี่ยอย่างเงี้ยไม่มีฟอยล์ไม่มีฟอยล์นี่จะไม่มีในระบบและในตู้ เอ ที เอ็ม ไม่มีแล้วไม่มีฟอยล์พวกรุ่นนี้พวกรุ่นนี้ไม่มีแล้วรุ่นนี้ก็จะใหญ่ ขนาดเขาจะใหญ่เขาไม่ปกตินะคะเขาก็จะใส่ตู้ไม่ได้ ตู้เขารับไม่ได้เขาไม่อ่านค่ะก็จะถ้ารุ่นที่มีฟอยล์ปกติอย่างนี้ยังปนอยู่นะคะยังมีกด เอ ที เอ็ม ออกมาอยู่ค่ะ รุ่นที่มีฟอยล์เพราะเครื่องเขาอ่านเครื่องเขาที่เครื่องใหม่เขาจะต้องอ่านฟอยล์ เนี่ยค่ะถ้าเก็บได้นะคะก็ถือว่าเท่ากับเก็บเงินสดไว้กับตัวเลย เพราะว่าถ้าท่านแลกมาในราคาที่ไม่มีส่วนต่างมากนักนะคะแล้วถ้าสักวันหนึ่งนะคะ มีกระแสขึ้นมานะคะราคาขึ้น รวยไม่รู้เลยรวยไม่รู้ตัวเรียกว่ารวยไม่รู้ตัวรวยก็ห้ามคืน ค่ะอย่างเช่นมีเยอะเลยค่ะธนบัตรที่เขาเก็บไว้เป็นเงินเป็นเงินเก็บ แต่ปรากฏว่าปรากฏว่าเอามาขายได้ราคาสูงเขายังตกใจกันเลย มีเยอะค่ะที่เก็บ เงินสดไว้เป็นเป็นแบงค์ เป็นธนบัตร เป็นแหนบ บางคนก็ไม่ได้คิดว่าจะเก็บไว้เพื่อขายไงก็เก็บไว้เป็นเงินออมไม่เฉยแต่ปรากฏว่าขายได้รวยไปเลยอะค่ะนะคะไว้เจอกันคลิปหน้า ธนบัตรที่ระลึก เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาส พระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบสิบสองสิงหาสองห้าห้าเก้า
เอาละครับเรื่องเดือดร้อนยังคงติดตามเรื่องราวของครอบครัวของ